มีทางบ้านถามมาว่า ความฝันมีความหมายอะไรต่อชีวิตไหมครับ บางทีเรื่องบางเรื่องเหมือนเราเคยพบเคยเจอมาแล้วครับ คุณโยม ฝันบางอย่างก็มีความหมาย บางอย่างก็ไม่มีความหมาย ท่านแบ่งความฝันเป็นสี่อย่าง คือหนึ่งจิตนิวรณ์ ก็คือไปคิดเรื่องนั้นนะใช่ไหม แล้วพอหลับก็เลยไปฝัน อันเนี้ยไม่ได้มีความหมายต่อชีวิตยังไง เพียงแต่ว่าเราเก็บไปฝันเอง ไม่ได้เป็นความจริงอะไร อันที่สองเทพสังหรณ์ คือเทวดามาเข้าฝัน อันเนี้ยจะเริ่มมีความหมายแล้วนะ ว่าเออมีโอกาสเป็นจริงสูงขึ้น อันที่สาม บุพนิมิต ก็คือว่าผู้ที่มีบุญมาก อย่างเช่นพระนางสิริมหามายาจะตั้งพระครรภ์พระบรมโพธิสัตว์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตเนี่ยฝันว่ามีช้างเผือกมาประทักษิณและเข้ามาในพระครรภ์อย่างนี้เป็นต้น อันนี้เนี่ยคือเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่านานๆจะเกิดทีสำหรับผู้มีบุญมากๆเท่านั้นนะ อันที่สี่ก็คือว่าธาตุพิการ คือไม่สบายท้องเสียอะไรอย่างนี้เป็นต้นปวดหัวเนี่ยหลับก็เลยฝันโน่นฝันนี่ฝันร้ายฝันเป็นตุเป็นตะอะไรไปเรื่อยเปื่อย อันนี้ก็ไม่มีสาระอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้รู้ว่าฝันมีทั้งทุกรูปแบบ สิ่งที่เราทำก็คือว่าทำใจเราสบายๆ สวดมนต์นั่งสมาธิจนใจสบายแล้วหลับเนี่ย อย่างนี้จะหลับเป็นสุข เทวดาก็ลงรักษา จะไม่ฝันร้ายอะไรเลย ตื่นมาก็สดชื่นและทำกิจทุกอย่างได้อย่างเป็นจริง ส่วนที่ว่าบางที เอ๊ะ บางอย่างไม่เฉพาะฝันหรอก เราไปเจออะไรบางอย่างรู้สึกว่ามันคล้ายๆเคยเจอมาแล้วเนี่ย อันนี้เพราะว่าประสบการณ์เราเองมันสั่งสมมาข้ามภพข้ามชาติ เราก็จะเจอหลายๆอย่างที่เหมือนกับว่าเคยเจอเคยพบเคยประสบมาแล้วเท่านั้นเองคุณโยม เจริญพร